สวัสดีครับผมนะฮะตอนนี้คุณอยู่กับรายการ
สวัสดีค่ะ ปอซอ TV
TV ครับผมนะฮะตอนนี้อยู่กับป๋าเอิงครับผม
โบวี่ค่ะ
นะเราสองคนก็เป็นพิธีกรหลักในรายการนี้นั่นเองนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ เชียงรายโบ
เชียงรายโบนะครับนะฮะที่นี่ก็เป็นศูนย์รวมแบล็คเบอร์รี่นั่นเอง
ค่ะ ทำไมล่ะคะ
ที่นี่มีพินเพียบเลยข้างหลังเรานะครับผมอย่างนี้นี่เองใช่ไหม
อย่างนี้นี่เอง
นะวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
มา meeting โป๊ดโซ๊ะครั้งที่2ค่ะ
วันนี้เรามีการ meeting โป๊ดโซ๊ะครั้งที่ 2 อยู่ที่เชียงรายโบนั่นเอง
ใช่เลย
นะครับผมนะฮะวันนี้เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีอะไรมั่งครับน้องโบ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น meeting กับแฟนคลับของรายการเรานะคะแล้วก็มีแข่งขันโบลิ่งค่ะ
ครับ นะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเป็นการรับประทานอาหารร่วมกันนั่นเอง
ใช่แล้ว
นะครับผมนะฮะวันนี้มีการแข่งขันโบลิ่งด้วยนะฮะเราจะมี4ทีมด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
มีทีมของใครบ้างครับ
ของป๋าเอิง
ครับผม
โบวี่ เอมี่แล้วก็พี่ตุลค่ะ
ฮะ ครับผมนะพี่ตุลก็เป็นพี่ที่สนับสนุนจากร้านเพลงกาวดีไซน์นั่นเองนะครับนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะครับใครจะเป็นแชมป์ในเรื่องของการโยนโบในวันนี้ของเรา
ค่ะ ใช่เลย
นะครับและที่สำคัญสำหรับวันนี้นะครับที่น้องๆที่มาร่วมสนุกกับเราวันนี้6คน
อืม
เป็นน้องๆที่แบบว่าร่วมสนุกกับเราใน Facebook ของโป๊ดโซ๊ะนั่นเอง
ตอบคำถามใน Facebook ของเรานั่นเองนะคะ
เนอะนะฮะเราก็ได้
ที่มีคำถามว่า
มีคำถามว่า ชอบพิธีกรคนไหนมากที่สุดและเพราะอะไรนะครับนะฮะก็น้องๆ6คนที่เราได้เลือกมานี่คือคำตอบโดนมาก
ค่ะ ใช่
นะเลยได้มาร่วมกับเราในวันนี้
ใช่เลยค่ะ
นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ความสนุกจะเป็นยังไงแล้วมีอะไรมาให้เราดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
You used to get it in your fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty nights for niceness, landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Nothing seems to pity is the past though. That Bloody Mary's like an El Tabasco. Remember when you used to be a rascal? Oh, the boys are slag. The best you ever had, the best you ever had is just a memory and those dreams. When as daft as they seemed, as daft as they seemed, my love, when you dream them up. Flicking through a little book of sex tips. Remember when the bars were all electric? And now when she's told she's gonna get it, I'm guessing that she'd rather just forget it. Clinging to not getting sentimental. Said she wasn't going, but she went still. Likes a gentleman not to be gentle. Was it a mechadabra or a betting pencil? Oh, the boys are slag. The best you ever had, the best you ever had is just a Memory and those dreams, when as daft as they seem, as daft as they seem, my love, when you dream them up, oh, blow. Where did you go? Where did you go? Where did you go? Oh. Falling about, you took a
อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองมาดูนะครับ
ต้องลองมาเองดูครับ จะรู้ว่าค่ะว่า โหดมันฮา
ลองมาเองอ่ะถึงจะรู้ว่ามันหนุกไง พูดจริงค่ะ ลองมา
สนุกมากมันมากต้องมาค่ะ ถ้าใครไม่มารอบหน้า พลาดพลาดจริง ๆ